ทำไมผมถึงโดนรถชนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมกำลังขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปซอยวัดด่านนะครับ เพื่อไปรับน้องที่หน้าคอนโดนะครับ ช่วงนั้นนะครับเกิดแผ่นดินไหวนะครับ ก็จะไปรับน้องเนี่ยแหละครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมขี่เข้าไปลึกระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็ขี่เลยคอนโดไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จอดนะครับ แล้วก็ข้ามนะครับ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อไปหน้าคอนโดนะครับ เพราะว่าผมขับเลยเกือบ100 เมตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ขี่ชะลอนะครับ ก็หลบซ้ายนะครับ แล้วก็เตรียมตัวเปิดไฟเลี้ยวเลี้ยวขวานะครับ ดูแล้วว่ารถโล่ง นะครับ ผมหันครึ่งหนึ่งเตรียมตัวกำลังข้ามนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็โดนชนนะครับ
ขอโทษ ขอโทษครับ อ๋อ
หลังจากที่อุบัติเหตุเสร็จเรียบร้อยนะครับ ชาวบ้านเขาเข้ามาช่วยนะครับ ประคองรถไว้ให้นะครับ แล้วก็ผมดับเครื่องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เตรียมตัวจอดรถข้างทางนะครับ แล้วก็คุยกับคู่กรณีนะครับ คุยเจรจาว่าตกลงกันยังไงดีนะครับ
พอดีผมจะไปรับน้องตรงเนี้ยครับพอดีมองไม่เห็นนะครับ ขอโทษครับพี่เจ็บมือไหมครับเจ็บไหม
ผมไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรนะ
ผมมือกระแทกหน่อยไม่เป็นไร
อ๋อครับมีอะไรบ้างครับค่าซ่อม
ได้กรอบห้าพี่ กรอบไปอ่ะ ก็ผมมีได้ผม
โดนตรงนี้
การมาพี่รู้อยู่เนี่ยแตกเลย
เจ็บ
ไปศูนย์ที่พี่ ออกมาไหม
อะไรนะครับ
ไปที่ศูนย์ที่พี่เราออกรถมาไหม ก็เดี๋ยวผมออกจากกลางซอยมา
ไปสู่ให้เขาประเมินก่อนก็ได้
อะไรครับ
ประเมินราคาก่อนก็ได้
ใช่ใช่
หลังจากคุยเจรจาเสร็จเรียบร้อยนะครับ แลกเบอร์โทรกันนะครับ เผื่อคุยไว้ติดต่อมีปัญหากันนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็ขี่ไปที่ศูนย์นะครับ ที่วีวินออกจากศูนย์มานะครับ ก็คือรถของเขานะครับ ก็ออกมาใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็ออกมาชนผมเนี่ยครับ ผมเข้าใจเลยนะความรู้สึกว่า รถใหม่แล้วออกมาโดนชนอย่างเงี้ย คือมาเสียความรู้สึกนะครับ ผมเข้าใจเขานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวผมก็ออกค่าใช้จ่ายนะครับ ว่าประเมินราคาเท่าไหร่กันนะครับ เดี๋ยวคุยกับ คู่กรณีอีกทีนึงนะครับ พี่วินเขานะครับ แล้วก็คุยกับพนักงานประเมินราคากันก่อนนะครับ ครับ สีดำแล้วก็อันนี้ ชิวบน ซ้าย ฝาครอบไฟหน้า คอนโซล อันนี้ด้วย อันนี้แตกใน
ตัวนี้ มันโคนหน้าไม่โดน แล้วตัวนี้ แล้วแผ่นตัวนี้ ตัวนี้ ก็มีตรงนี้ ตรงนี้ก็คือข้อแผ่นนี้
ใช่ครับทั้งอกล่าง
ตัวนี้ สั่ง
ซ้าย
แล้วตัวนี้ครับ สั่งครับเพราะมันแตกไงครับ
สั่ง แตก
ก็มีอ่านชุดสีก่อนนะ ชิ้นนี้คือตัวนี้
ครับ
นะครับ พื้นใต้นี้ ครับผม นะครับ ส่วนตรงนี้คือชิ้นนี้ ครับ นะครับ พื้นตรงนี้ นะครับ แล้วก็ อันนี้คือตัวบนนี้
ตัวบน
นะครับ ตัวนี้คือสีดำนี่
สีดำแล้วก็
ตัวนี้คือพลาสติกชิ้นนี้
พลาสติกชิ้นนี้
ตัวนี้คือชิ้นนี้
แล้วก็มี
แล้วก็ ชิ้นนี้คือตัวสีนี้
ชิ้นสีครับ
นะครับ ตัวนี้คืออันนี้
หลังจากประเมินราคาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่นะครับเขาจะตรวจเช็คในระบบคอมนะครับว่าอะไรชิ้นส่วนราคาเท่าไหร่กันนะครับก็เดี๋ยวเขาสรุปผลมาให้นะครับ
ตัวมันเท่าไหร่
อันนี้คือยังไม่รวมภาษีครับนี่ถ้ารวมแล้วก็จะคิดอยู่นี่ อันนี้ถูกแล้วแต่อันนี้ยังไม่ได้บวกค่าแรง อันนี้บวกค่าแรงไป3315เดี๋ยวผมจ่ายเขาจะได้สั่งอะไรล่วงหน้าไว้
ส่วนอะไรนี่ประมาณคร่าวๆก่อนนะ3 ถึง 5 วันก่อนนะครับคร่าวๆแต่บางทีมันนำเข้ามาจากต่างประเทศครับ รถลูกค้าตอนเนี้ย
อ๋อเป็นสีใหม่ใช่ไหมครับเป็นสีใหม่ด้วย
หนึ่งมันสีใหม่สองมันตัวใหม่ล่าสุด ตัวใหม่ล่าสุดนะตอนนี้ก็คือน่าจะนำเข้ามาจากอินโดนะ
ลืมด้วย โห
ถ้ามันเกิดการติดแบ็คอะไรเดี๋ยวผมจะโทรแจ้งอีกที นะครับบางทีมันอาจจะมาแต่ยังมาไม่ครบ เนี้ยมาเป็นบางชิ้นส่วน
มาบางส่วนแต่ว่าอยากให้ครบก่อนครับเราค่อยทำทีเดียวไม่ต้องมานั่งจุกจิก
อย่างนั้นก็ได้ครับหรือว่าจะมาใส่ก่อนก็ได้ที่แบบ อันไหนที่เข้ามาก่อนเงี้ยมาใส่ก่อนก็ได้ผมไม่คิดค่าแรง ขอชื่อนะครับเบอร์โทร ชื่อใช่ไหม ใช่ครับชื่อเจ้าของรถ
พอดีนะครับ พนักงาน Honda นะครับได้ประเมินราคาเรียบร้อยนะครับโดยสรุปแล้วนะครับรวมค่าแรงช่างรวมภาษีเรียบร้อยนะครับชุดสีราคา 3,315 บาทนะครับเป็นราคาที่จ่ายเต็มนะครับซึ่งมอเตอร์ไซค์ของผมเนี่ยไม่ได้ทำประกันไว้นะครับผมว่าน่าจะทำประกันไว้ก็ดีนะครับอย่างน้อยเนี่ยช่วยลดเบาภาระนะครับก็คือไม่ต้องจ่ายราคาเต็มแบบนี้นะครับอาจจะจ่ายเบาขึ้นนะครับถ้าเรามีประกันนะครับถ้าเราชนเขานะประมาณนั้นนะครับสมมุติว่าถ้าเราชนเก๋งขึ้นมาอย่างเงี้ย เราก็ต้องจ่ายราคาเต็มถูกไหมครับถ้าเรามีประกันเนี่ยประกันก็จะช่วยจ่ายประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับก็เป็นเคสที่เรียกว่าขี่ไม่ระมัดระวังนะครับก็คือประมาทนั่นเองนะครับผมอะขี่เลยคอนโดไปแล้วนะครับแล้วคือว่า ผมก็วนกลับหลังจากนั้นนะครับผมก็ขี่ตรงไปพักหนึ่งชะลอความเร็วแล้วก็เตรียมตัวเปิดไฟเลี้ยวจริงๆอ่ะพี่เขาตามหลังมาอยู่นะครับแล้วหลังจากนั้นอ่ะผมก็ชะลอแล้ว จอดนิดนึงนะครับเตรียมตัวจะเลี้ยวและเลี้ยวขวาเพื่อข้ามไปอีกฝั่งนะครับเพราะว่าผมมองกระจกข้างเอ้ยมันโล่งแต่จริงๆพี่เขาอะตามหลังมาแล้วก็จะฉลับนะครับก็ชนซะก่อนนะครับประมาณนี้นะครับเพราะว่า จริงๆแล้วผมก็เป็นฝ่ายผิดนะครับเพราะว่าผมต้องจอดเราต้องมองหันหลังดูว่าเอ้ยพี่เขามาทางตรงตามหลังอยู่นะผมต้องจอดก่อนให้เขาไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าผมกำลังจะข้ามนะครับก็เคสนี้นะครับก็เรียกว่า ขี่ไม่ระมัดระวังดีกว่านะครับก็สังเกตรอบข้างด้วยนะครับก็ประมาณนี้ครับที่ผมอธิบายไปนะครับถึงยังไงนะครับผมแนะนำให้ทำประกันนะครับดีกว่าไม่ทำดีกว่านะครับเนี่ยถ้าไม่ทำก็จะเป็นแบบนี้นะครับจ่ายราคาเต็ม 3,000 สู้เอาไปจ่ายประกันราคา 3,000 ดีกว่านะครับแล้วก็จะโดนชนกี่เคสแล้วแต่นะครับประกันก็จะจ่ายให้นะครับเพราะว่าเราจ่ายประกันไป 3,000 ต่อ 1 ปีนะครับแต่เนี่ยผมไม่ได้ทำประกันไงก็ต้องจ่ายต่อคนเนี่ยครับ 3,000 อย่างเงี้ย ก็ไม่ไหวนะครับคือเรียกว่าเป็นแนวทางดีกว่านะครับแนะนำให้ทำประกันนะครับขึ้นอยู่ว่าคุณเลือกทำประกันบริษัทไหนก็ลองไปศึกษาดูนะครับอันนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างนะครับให้ท่านผู้ชมดูว่าเอ้ยผมโดนชนแล้วอะนะครับคือผมเป็นฝ่ายผิดนะครับ แล้วก็อยากจ่ายนะครับคือแต่เรียกว่าจ่ายราคาเต็มดีกว่านะครับมันไม่ได้ทำประกันไว้อะนะครับมันก็เลยรู้สึกว่าโอ้ผมต้องจ่ายเยอะขนาดนี้เลยเหรอถ้าผมชนรถอะผมจะจ่ายเป็นหมื่นอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวนะครับผมแนะนำนะให้ทำประกันมอเตอร์ไซค์ดีกว่านะครับจ่าย 3,000 ดีกว่าจ่าย10,000อะนะครับลองคิดดูนะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับที่ผมอธิบายไปนะครับเรื่องเกี่ยวกับขับขี่ระมัดระวังนะครับว่าเราจะเจอแบบไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็คนประเภทไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับจะอารมณ์ใจเย็นหรืออารมณ์ร้อนหรืออารมณ์ชั่ววูบนะครับก็ ผมก็กังวลเหมือนกันนะครับก็ระมัดระวังด้วยนะครับเรื่องแบบนี้นะครับก็ไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมไปขอรักษาตัวก่อนนะครับขาโดนชนนะครับก็มอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนนะครับก็กระแทกนะครับขาระบมมีแผลนะครับชานิดหน่อยนะครับก็ว่าจะไปรักษาที่บ้านนิดนึงนะครับแล้วก็เรื่องค่าซ่อมเวฟนะครับเดี๋ยวผมไปคำนวณอีกทีนึงนะครับว่าค่าซ่อมเท่าไหร่นะครับโอเคครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับที่ผมอธิบายไปขอให้ทุกคนนะครับขับขี่ระมัดระวังสังเกตรอบข้างด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยนะครับขอบคุณครับที่ดูให้จบคลิปนะครับก็ประมาณนี้ครับที่ผมอธิบายไปบ๊ายบายครับขอบคุณครับที่รับชม